คุณผู้ชมคะในงานวันท่องเที่ยวโลกซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพนะคะคุณกอบการวัฒนวรังกูลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
เน้นย้ำถึงการผลักดันนะคะว่าต่อไปนี้การท่องเที่ยวของไทยเราจะเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นจะเน้นไปที่กลุ่มของผู้สูงอายุแล้วก็ดูแลคนพิการด้วยเพราะว่าคนกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีศักยภาพสูงในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ
ใช่ครับก็จะเดินหน้าผลักดันนะครับโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ด้วยนะครับคือถ้าไปดูตามข้อมูลนะครับก็จะเห็นว่าทั่วโลกนะครับมีจำนวนคนพิการนะครับกว่า
ค่ะ
1,000 ล้านคนทั่วโลกนะครับแต่ประเทศไทยของเรายังมีนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เป็นคนพิการค่อนข้างน้อยนะครับสัดส่วนนี้ประมาณสัก 10% ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในบ้านเรานะครับทำให้สูญเสียรายได้ไปตลาดนี้เองต้องถือว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะครับการใช้จ่ายค่อนข้างสูงคุณนิการครับไปเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายนะครับไปเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
5,000 บาทแต่กลุ่มนี้นะครับจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า 10-15% ซึ่งประเทศไทยของเราก็วางแผนนะครับเบื้องต้นภายในปี 2560 แหล่งท่องเที่ยวทั้ง 8 คลัสเตอร์นะครับต้องมีศักยภาพมีความพร้อมนะครับในการรองรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มนะครับที่ผ่านมานี้ก็ยอมรับนะครับว่าประเทศไทยอาจจะขาดจุดเชื่อมต่อที่สมบูรณ์ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเองก็อาจจะยังไม่มีความพร้อมนะครับตอนนี้ก็เร่งที่จะเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับ
รู้หรือไม่ว่าคนที่เรียกว่าต้องการความช่วยเหลือทางการท่องเที่ยวเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย 15% ซึ่งอันนี้สูงมากคือเราไม่เคยนึกขนาดนั้นแต่ 15% เนี่ยสำหรับโลกเนี่ยหมายถึงเท่ากับคน 1,000 ล้าน ที่เดินทางยากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราสามารถที่จะ ดูแล โดยคิดถึงเอามาตรฐานของวีลแชร์มาเป็นหลักเนี่ยถ้าเผื่อวีลแชร์เขาบอกว่าวีลแชร์ไปได้คนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยไปได้หมดเลยก็หมายความว่ามันเป็นโอกาสของการทำธุรกิจทางการท่องเที่ยวซึ่งคนหลายคนเนี่ยบอกว่านี่เป็น niche market คือเป็นตลาดเล็กๆแต่จริงๆแล้วถ้าเรามามองใหม่เนี่ย 1,000 ล้านล้านคนเนี่ยมันไม่ใช่ niche market อีกต่อไปละมันเป็น big market
ค่ะและในงานนี้คุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีนะคะยังได้กล่าวปาฐกถาพิเศษแล้วก็เน้นย้ำถึงการท่องเที่ยวแล้วค่ะบอกว่าต้องคำนึงว่าจะทำยังไงให้ประชาชนทุกคนมีความเท่าเทียมกันเข้าถึงการท่องเที่ยวขณะเดียวกันไทยเราก็ต้องพยายามเป็นเจ้าภาพที่ดีพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกับทุกประเทศโดยที่ไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังแล้วก็เน้นย้ำนะคะบอกว่าที่ตอนนี้ได้รับความนิยมก็คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็ต้องไปร่วมมือกับภูมิภาคพัฒนาความเป็นไทยแล้วค่ะจะได้ส่งเสริมรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับก็ถือว่ายังคงเดินหน้านะครับที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศนะครับ